สวัสดีครับ 10 แนวคิดสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง 1. กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนครับ หลายๆ คนในที่นี้มักจะรับบทเป็นเหยื่อ ซึ่งแน่นอนครับ การที่ตัวเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านไหนบ้าง หรือว่าเราอยากมีความสัมพันธ์ การเงิน สุขภาพ และการใช้ชีวิตแบบไหน เพราะการที่ตัวเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนี่แหละครับ มันทำให้ตัวเราไม่รู้เลยครับว่า ในชีวิตของตัวเรา เราต้องการอะไรจริงๆ และนั่นแหละครับ มันทำให้ชีวิตของตัวเราไปซ้ายที ขวาที หรือวันนี้คุณเจออุปสรรค คุณก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ และทำให้ตัวเราเกิดความท้อแท้ได้อย่างง่ายดายครับ และในที่สุดครับ การใช้ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมาย ก็เปรียบเสมือนว่าเราเพียงใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นครับ ถ้าวันนี้เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ว่าในชีวิตของตัวเรา เราต้องการใช้ชีวิตแบบไหน เที่ยวแบบไหน รับประทานอาหารแบบไหนครับ หรือเราอยากจะขับรถอะไร ซึ่งแน่นอนครับ การที่ตัวเรากำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เราควรมีระยะเวลาที่แน่นอน พอตัวเรามีเป้าหมายและมีระยะเวลาที่แน่นอนครับ มันจะทำให้การลงมือทำของเราเกิดการ action และเดินเข้าใกล้เป้าหมาย และที่สำคัญครับ การที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เท่ากับว่าเราเลือกชีวิตให้กับตัวของเราเองครับ 2. ฝึกการมีวินัยให้กับตัวเอง ซึ่งแน่นอนครับ การที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีวินัยให้กับตัวของเราเอง เราคงไม่สามารถเข้าใกล้ความสำเร็จของตัวเองได้ครับ การที่ตัวเราจะฝึกการมีวินัยได้ เราควรจัดการชีวิตของตัวเราให้ชัดเจนครับ ควรวางแผนชีวิต และทำแผนนั้นในทุกๆวันครับ เช่นวันนี้คุณอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ คุณก็ลองดูสิครับว่าคุณจะฝึกภาษาอังกฤษวันละกี่นาที 5 นาทีก็ได้ครับ 10 นาทีก็ได้ครับ การทำสิ่งเล็กๆทุกวันให้ชีวิตของตัวเราดีขึ้น นั่นเขาเรียกว่าการที่ตัวเรามีวินัยครับ 3. เปิดใจเรียนรู้ แน่นอนครับในยุคปัจจุบันนี้โลกของเรามันเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมากในทุกๆเรื่องเลยครับ และการที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จได้ เราไม่สามารถใช้ความรู้เดิมๆได้ครับ เพราะความรู้ที่เรามีอยู่อาจจะเก่าไปแล้วก็ได้ครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ครับ ไม่ว่าวันนี้ตัวเราจะอยู่ในสถานะใด จงหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอครับ และในยุคปัจจุบันนี้ครับ เราสามารถเข้าแหล่งความรู้ได้อย่างง่ายดายมากเลยครับ ทั้งหนังสือ ทั้งอีบุ๊ก ทั้งคอร์สออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการฟังพอดแคสต์ช่องจ่าเนสครับ และมีความรู้อีกแหล่งหนึ่งครับ ที่คุณจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยครับ ก็คือความรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จในวิชาชีพนั้นๆ เช่น คุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการขาย คุณลองไปถาม top sales คุณดูสิครับว่าเขามีความคิด มีไอเดีย หรือเขาใช้การนำเสนอสินค้าอย่างไรบ้าง นั่นแหละครับ คือความรู้ชั้นดีที่คนประสบความสำเร็จเขาจะวิ่งเข้าหากัน 4. พัฒนานิสัยที่ดี การที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จ นิสัยเป็นส่วนหนึ่งเลยครับ ที่จะทำให้ตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณทำนิสัยตรงข้ามกับความสำเร็จ เช่นวันนี้คุณอยากจะมีเงิน 100 ล้านบาท แต่คุณไม่สามารถหาเงินได้ คุณมีนิสัยที่มีการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่เคยเก็บออมเงิน ไม่เคยลงทุน คุณเห็นไหมครับ นิสัยหรือการทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ก็จะออกห่างจากเป้าหมายของตัวเรา และการที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จ คุณลองนึกดูสิครับว่า นิสัยอะไรบ้างที่คุณจะต้องตัดมันทิ้ง เช่น การปาร์ตี้ การนินทาคนอื่น การใช้เวลาที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือการหมกมุ่นอยู่กับสื่อโซเชียลที่ทำให้คุณเสียเวลาครับ และลองเขียนนิสัยที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณดู เช่น การตื่นนอนตอนเช้า การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การอ่านหนังสือ การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณสิ่งต่างๆ ชีวิตของตัวเราจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับว่า นิสัยและการทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวันของตัวเรา ส่งผลกระทบกับตัวเราเชิงบวกหรือเชิงลบครับ 5. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แน่นอนครับ ข้อนี้ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็เป็น ตัวของผมเองก็เป็นมาก่อนครับ การที่ตัวเราชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นครับ มันจะทำให้ตัวเราขาดความมั่นใจ และแน่นอนครับ การที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จได้ ความมั่นใจเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้ตัวเราอยากจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณลองดูสิครับว่า คนที่คุณอยากจะเปรียบเทียบด้วยเขาเป็นใคร แล้วคุณลองดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นเหมือนเขา คุณลองเปรียบเทียบดูสิว่า ตัวของคุณเองจะต้องเพิ่มเติมทักษะอะไร เพิ่มเติมนิสัยอะไรบ้าง ที่คุณจะได้เก่งเหมือนกับเขา ซึ่งแน่นอนครับ การเปรียบเทียบแบบนี้เป็นการเปรียบเทียบเชิงบวก แต่ถ้าวันนี้คุณเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แล้วรู้สึกบั่นทอนจิตใจ อย่าไปเปรียบเทียบเลยครับ หรือถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกท้อแท้กับการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นครับ ให้ตัวคุณเองครับ เปรียบเทียบตัวเองกับตัวของคุณเองในอดีต และคุณลองดูสิครับว่าในแต่ละวันคุณเติบโตมากน้อยขนาดไหน แค่วันนี้คุณเติบโตกว่าตัวเองในอดีตแค่ 1% หรือ 0.05% คุณโคตรเจ๋ง โคตรเก่งแล้วครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ข้อ 6 มองหาโอกาสที่จะเรียนรู้และปรับปรุง เราไม่สามารถเป็นคนเก่งได้ครับ ถ้าวันนี้เราไม่กล้ารับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เขาเก่งกว่า หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เพราะการที่เรารับคำวิพากษ์วิจารณ์ เท่ากับว่าวันนี้คุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวของคุณเองครับ จากความผิดพลาดหรือความล้มเหลว ถ้าเรานำคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ไปพัฒนาและปรับปรุงตัวของเราเอง ก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนครับ ผมโดนเจ้านายตำหนิบ่อยมาก และผมก็ค่อยๆปรับปรุงตัวของผมเองครับ ซึ่งมันก็ดีขึ้น แต่แน่นอนครับ ชีวิตของตัวเราก็ต้องปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นต่อๆไป 7. มีความยืดหยุ่น โลกของตัวเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ วันนี้คุณต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เรียนรู้จากสถานการณ์ใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเราสามารถเดินหน้าต่อได้ครับ ถ้าเหตุการณ์ไหนมันไม่สามารถไปได้ คุณก็ลองมาทบทวนแผนของคุณดูสิครับว่า เราจะสามารถยืดหยุ่นหรือถอยก่อน หรือตั้งรับ หรือใช้กลยุทธ์ไหนที่จะทำให้ธุรกิจของคุณ หรือชีวิตของคุณ หน้าที่การงานของคุณ มันเดินหน้าต่อไปได้ครับ 8. จัดการเวลาของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าวันนี้เราจะทำงานตำแหน่งไหน เรามีเวลา 24 ชั่วโมงครับ และแน่นอนเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา และคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะหวงเวลาของเขาเป็นอย่างมากครับ ถ้าวันนี้เราสามารถจัดตารางเวลาของเราได้ เราก็สามารถควบคุมชีวิตของตัวเราได้แล้วครับ เพราะเราจะรู้เลยครับว่าในแต่ละวันเรามีงานไหนสำคัญบ้าง และเราจะต้องไปพบใคร ส่วนตัวของผมครับ ก็ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ช่วยจดตารางงานเวลาของผมครับ หรือพี่ๆสะดวกการทำ To Do List หรือวิธีไหนก็สามารถทำได้เลยครับ วิธีนี้จะช่วยให้พวกพี่ๆสามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญครับ 9. สร้างแรงบันดาลใจจากภายใน เคยได้ยินคำนี้กันหรือเปล่าครับ โลกภายในขับเคลื่อนโลกภายนอก ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจจากโลกภายในของตัวเรา ต่อให้วันนี้คุณเจออุปสรรคมากน้อยขนาดไหน หรือวันนี้คุณกำลังท้อแท้ครับ คุณก็สามารถลุกขึ้นไปต่อได้ ถ้าวันนี้เราอยากรู้ครับว่าแรงบันดาลใจจากโลกภายในของตัวเรา มันคืออะไร กลับไปที่ข้อแรกเลยครับ คือการทบทวนเป้าหมายของเรา เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอหรือเปล่าครับ เพราะการที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอ มันเป็นการสร้างพลังให้ตัวเราก้าวไปข้างหน้าต่อ ถึงแม้วันนี้คุณจะเจออะไรที่เป็นอุปสรรคก็ตาม 10. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก แน่นอนครับในแต่ละวันถ้าเราเจอคนพลังงานลบ เหมือนกับการโดนดูดพลังงานชีวิตของตัวเรา บางครั้งเรากลับบ้านมาทำไมรู้สึกเหนื่อยจัง และที่แย่ไปกว่านั้นครับ บางคนถึงกับหมดไฟหมด passion ในการใช้ชีวิตในการออกไปทำเป้าหมายของตัวเอง แต่การที่ตัวเราล้อมรอบตัวเองไปด้วยคนที่มีพลังบวก คุณจะได้แนวคิดดีๆ ทัศนคติดีๆ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ตัวคุณ มีความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเรามากขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราลองนำ 10 แนวคิดนี้ไปปรับปรุงและพัฒนาให้ชีวิตของตัวเราดีขึ้น ใครปรับปรุงหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบไหน ก็พิมพ์มาบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ